Let's go! 26 พฤษภาคม 2567 เวลา 7:30 นาทีที่สนามบินสุวรรณภูมิ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 2 ที่มาเก๊าประเทศจีน ด้วยสายการบินมาเก๊าเที่ยวบินที่ NX 995 ประกอบไปด้วยตัวรับอิสระปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง เตอร์ ณัฐนิชาใจแสน กนกพรแสงทอง บอลสั้น ทัดดาวนึกแจ้งกัปตันทีม หัตถยาบำรุงสุข ทิชากรบุญเลิศ ทีหลัง พิมพิชยากกรำ ธนัชชาสุขสด หัวเสา วิภาวีสีทอง ชัชชุออนโมกศรี กัตติกาแก้วพิน ดลพรสินโพ อัชราพรคงยศ ผู้จัดการทีมสมชายดอนไพรยอด หัวหน้าผู้ฝึกสอนณัฐพลศรีสมุทรนาค ผู้ฝึกสอนวิลาวันอภิญาพงศ์ วรรณภาบัวแก้ว ธีรศักดิ์นาคประสงค์ แพทย์ประจำพิเชษเยี่ยมสิริ นักกายภาพบำบัดทิพย์รัตน์แก้วใส ผู้สื่อข่าวประจำทีมอโนมาทองมโนกูล โปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์ที่ 2 ที่มาเก๊าประเทศจีน ในวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา ทีมไทยพบกับโดมินิกัน วันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม 2567 เวลา 11:30 นาทีฝรั่งเศสพบกับทีมชาติไทย วันที่ 1 มิถุนายน 2567 เวลา 18 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบจีน วันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 เวลา 15:30 นาทีบราซิลพบกับทีมชาติไทย การพ่ายแพ้เกาหลีใต้ครั้งแรกในรอบ 3 ปีทำให้บรรดาแฟนลูกยางไทย วิพากษ์วิจารณ์ผลงานวอลเลย์บอลหญิงอย่างหนักหน่วง เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของโค้ชยะ นาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาค และติดแฮชแท็กสมพรออกไปจนติดเทรนด์ ให้ลาออกรับผิดชอบผลงานดังกล่าว สมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ออกมาเปิดเผยว่า ภาพรวมก็รู้สึกเหมือนกับทุกคน มีองค์ประกอบหลายอย่าง ทั้งเป็นเรื่องของนักกีฬาที่ไม่พร้อม 100% และการเข้ามาของโค้ชคนใหม่ อาจจะยังเชื่อมต่อกันไม่สนิท โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างของทีม ยอมรับว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น ต้องแก้ไขเมื่อถึงจุดที่เห็นผลตกต่ำลงมา เราต้องพยายามหาทางกลับขึ้นไปให้ได้ กรณีของโค้ชยะ เราคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะให้โอกาสจนกว่าเนชั่นลีกจะจบลง แต่ก็ได้คุยกับโค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ประธานเทคนิคของสมาคม ให้เข้ามาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะเดิมอาจจะดูแลในวงนอก แต่คงจะต้องกลับเข้าไปช่วย ในการเตรียมทีมให้มากยิ่งขึ้น ในฐานะที่ปรึกษาตลอดเนชั่นลีกนี้ ส่วนคำถามที่บอกว่าเด็กๆไม่พอใจในการทำงานของโค้ชยะนั้น อาจจะมีบ้างในแง่ของความรู้สึก แต่ไม่ใช่เรื่องหลัก ได้คุยกันแล้วไม่มีปัญหา ในฐานะนายกสมาคม มีหน้าที่บริหาร พร้อมรับความผิดชอบทุกผลงาน ไม่อยากให้ไปโทษเด็กๆ หรือโทษโค้ชให้มาโทษตัวผมได้เลย ขอโทษแฟนวอลเลย์บอลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ มาร่วมส่งกำลังใจ สัปดาห์ที่ 2 จะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะ ขอรับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป โชคดี สวัสดีครับ